สวัสดีครับวันนี้พามาไอ้ กินข้าวครับครัวไอ้ ครัวหมูครับหมูเหลือเฮ็ดไอ้ อันหมู่บ้านละ เฮ็ดคลิปไอ้ ถ่ายแหละครับ ไอ้ ถ่ายคลิปเฮ็ด มันไอ้โทรศัพท์มันดับกระทันหันเลย เลยไม่เฮ็ดคลิปกินเลย เหมือนพี่น้องเออ ออมหมู มันไม่ยังไรหรอกออมหมูไอ้ สูตรอุบล ให้ มีเครื่องสามอย่างเองพริกกระเทียมตะไคร้สามอย่าง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ แต่เพิ่นพาเฮ็ดให้กินตะกี้ก็มีสามอย่างให้พี่น้องมาเด้อมาเด้อ อืม ข้าวปลาแดก ให้น้องแซ่บ อืม ไม่โฆษณาหรอกพอกินอยู่ เอาเด้อมาเด้อ ถ้าอะไรยังกินเนาะ มาเด้อกินข้าวกับนมอุบลมันข้าวเช้าดอกข้าวสวย อืมใส่ของเรา เอามาเบิ่ง <coughs> เราอะไรฝากแชร์นะครับ <coughs> ว้า ผมเลยฝากแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจส่องหน่อยนะครับเด้อ พามาออมหมู กินออมหมู <coughs> มันจะเฮ็ดตั้งแต่ ที่แรกเลยนะ โทรศัพท์ผัดดับ ก็มี มะเขือเทศ มาประยุกต์ใส่แหน่มะเขือเทศหอมหั่นล่ะพี่น้อง ที่สำคัญขาดบ่ได้คือปลาแดกนมอุบลมัก มันก็ข้าวเหนียวเข้ากัน เมนูนมอุบลบ่มีผัดมีทอดปานใดดอก พอกินกับข้าวเหนียว เอา <coughs> ข้าวเจ้า ว่าไปอย่างหนึ่งเด้อ เนี่ยครับมันง่ายดี อืม อืม สาวคือเก่าเนาะ <coughs> ผม เดี๋ยวมาขอคำแนะนำจากพี่น้องนะครับเด้อขอคำแนะนำนะ ว่าไอ้เฮาเฮ็ด YouTube นี่ เฮาใช้เน็ตบ้าน กับเน็ตเฮาเติมเงินเติมไอ้นี่อันไหนดีกว่ากัน ผมก็บ่ค่อยมีเงิน <coughs> แต่เน็ตบ้านผมไปถามเดือนละไอ้สามร้อยเก้าเอง แต่ของผมเติมไอ้ สิเติมมื้อเช้า อาทิตย์หนึ่ง ร้อยห้าสิบบาท ร้อยหกสิบบาทแล้วกับภาษีค่าหยังเขา บัดนี้แต่ก่อนน่ะผมสิบห้ามื้อ ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเลยพี่น้องบัดนี้สมัครบ่ได้แล้วเขาว่าผมใช้เน็ตแรง ใช้เน็ตเปลืองว่าซั่นไป ผมจะมาขอคำแนะนำจากพี่น้องนะ ว่าเน็ตบ้านเน็ตนี่มันแรงกว่ากันบ่ บ่เคยใช้เนาะ มาเฮ็ดใหม่ เพิ่นผู้ใดเฮ็ดก่อนก็ แนะนำให้หนุ่มอุบลเด้อครับเด้อ YouTube คนจน <laughs> งบบ่ค่อยมี อยากใช้บักแพงๆเขาพู้นล่ะ ถ้ามีเงินก็คงบ่ได้ถามกัน บ่แม่นดอกก็ถามคือเก่าล่ะผมเป็นคนที่ครับผมบ่รู้ผมมักถาม ผมบ่แม่นว่า บ่รู้แล้วเว้า ผมบ่เอาแบบนั้น อืมครับ ปกติผมก็สมัครได้สามสี่ เทื่อแล้ว เดือนกว่า ร้อยเจ็ดสิบ ห้าบาทสิบห้ามื้อ บัดนี้บ่ได้เขาว่าผมใช้เน็ตอันนี้ผมโทรเขาโทรมาเลยให้ ให้ถือสายรอเขา เขาว่าให้ผมใช้ เขาถามว่าให้คุณ ไอ้เติมอินเทอร์เน็ตคุณไปใช้อิหยังเน็ตคือ ต้องใช้เน็ตแรงเน็ตอิหยังซี้นะคล้ายเขาถามอ้อมนั่นล่ะที่แน่ๆคือเปลืองนั่นล่ะใช้เน็ตอันเนี้ย ผมเลยว่า ผมเฮ็ดช่อง YouTube เขาว่าแบบใดเบิ่ง YouTube หรือจั่งใดหรือเฮ็ดทำ channel ผมว่าทำ channel ครับว่า เขาก็เลยแนะนำผมมา ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบบาทอาทิตย์หนึ่ง ก็แพงอยู่นะสำหรับผมนะบ่มีเงิน นั่นล่ะ เลยมีอยากถามพี่น้องว่า ว่า เน็ตบ้าน ผมไปถามเขากันว่า สามร้อยเก้าเก้าหรือสี่ร้อยน่ะ มันใช้การโหลดการหยังนี่มันเร็วบ่ ถ้าใครมีความรู้ก็ให้ มาเว้าสู่หนุ่มอุบลนะครับเด้อ จั่งซี้ล่ะ เราอยู่ครอบครัวเดียวกันแล้วเรามีหยังเราก็ปรึกษากันนั่นล่ะ ผู้รู้ผู้เฮ็ดก่อนเฮ็ดรุ่นเฮ็ดหลังแม่นเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าไผบ่สะดวกก็บ่เป็นหยัง ถ้าไผสะดวกถ้าเบิ่งคลิปผมไอ้อันนี้ ถูกจังหวะนี่นี่ก็มาเว้าสู่ฟังแหน่ อืมครับ มักมักเลยผมมะเขือเทศ ฟืนก็สิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยฟืน ดังไฟผม ฟืนดังเฮ็ดอยากเฮ็ดกินผมอ่ะเบิดละสิเบิดละ เพราะผมอ่ะความตั้งใจของผมผมอยากเฮ็ดแบบ คลิปแบบบ้านๆแบบไอ้ อีสานบ้านเราแบบนอนไร่นอนนาจั่งซั้นนะ หาไม้ฟืนได้มาดัง เบิดก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเนาะ ใช้แก๊สเอาบัดนี้แก๊สก็มีอยู่แต่บ่ได้ไปเติม ผมอยากระลึกถึง แบบว่าความบ้านบ้านของเรา แล้วก็ระลึกถึง ว่าผมเจริญเติบโตมาด้วย แบบนี้แบบนี้ มันก็คือว่าคนเรามันบ่คือกัน ผมก็แบบว่าเออ ถึงใจผมผมจะมาเป็นคนจังหวัดชุมพร เต็มโตมาหลายกว่าปีแล้ว แต่ หัวใจ อีสานคือเก่า บ้านเราคือเก่า นะครับมันก็สิสร้างสรรค์เมนูอีสานบ้านเฮา ให้พี่น้อง ที่บ่ว่าที่ว่า ได้อยู่ต่างบ้านต่างเมือง ที่บ่มีโอกาสได้เฮ็ดได้หา ได้ นี่คือผม อาจสิมี โอกาสมีเวลาบ่บ่มีมีอยู่แต่ว่าหั้นบ่มีเวลาได้เฮ็ดได้หยังยากนำการนำงานซี้นะครับผมอยาก สื่อให้พี่น้องเบิ่งว่าเออเนี่ย ชีวิตบ้านเรา มัน ก็ยังคือเก่าอยู่ ถึงพ.ศ. สิเปลี่ยนไป แต่คนบ่เปลี่ยนไปครับฮักกันล่ะครับพี่น้องครับซุผู้ซุคนบ่ว่าพี่น้อง อีสานต่างบ้านต่างเมือง ต่างแดนเมืองนอกเมืองนา พี่น้อง สปป.ลาวไทยลาวพี่น้องกันคือเก่าล่ะครับผม นี่ล่ะครับ จั่งใดผมก็สิหา ไม้มาดังไฟ ดังให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้อง ว่าสิ ใช้อิหยังก็ช่าง ว่าสิ มื้อหน้า หรือมื้อใด อาจสิได้เป็นยูทูบเบอร์ ดังหรือบ่ดังนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่สำคัญเราต้องได้เป็นแท้ล่ะยูทูบเบอร์บ่ว่าสิช้าหรือสิห้าปีสิบปี แต่ผม ก็สิเฮ็ดอยู่แบบนี้คือเก่าว่าผม เกิดมาเติบโตมาแบบอีสานบ้านเราแบบ ติดดินน่ะ อู้ ผมก็สิเฮ็ดจั่งซี้คือเก่า ผมมักจั่งซี้เนาะ อาจสิ จั่งใดก็ช่างผมก็สิบ่ถิ้ม สิ่งที่ผมเติบโตกับมันมา ที่มีเงินในมื้อหน้า หรือสิทุกข์ในมื้อหน้า แต่ก็บ่อยากทุกข์หรอกว่าแต่ผมก็สิเฮ็ด คอนเทนต์ของผมแบบนี้การอยู่การกินแบบอีสานบ้านบ้านของผมคือเก่า นะครับเด้อ ถ้าถามว่าเบิ่งก็ฝากไลก์ฝากแชร์ คอมเมนต์มาคุยกัน ก็คือผมถามไปทีแรกถ้ามีความรู้ก็บอกผมนะว่าไอ้ เน็ตบ้านกับเน็ตที่เราเติมเงินเนี่ย อันไหนมันแรงกว่ากัน สำหรับ คนเงินน้อยคือผม แดดเด้อพี่น้อง แดดแดดแดดเท่านะ ก็บ่เช้าดอกมันสวยอะนั่นน่ะ การเฮ็ด YouTube เนี่ย เฮาแฮ่งเฮ็ด เฮาแฮ่งรู้ ก่อนสิเรารู้เราต้องหาตัวตนหาคอนเทนต์เจ้าของว่าเรา มักแบบใดพี่น้องสิมาเบิ่งเรามักแบบใด นี่แหละครับของหนุ่มอุบลก็คือสิมา เน้นเรื่องการอยู่การกินเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบอาหารอีสานบ้านบ้าน เฮ็ดแบบวิถีอีสานบ้านบ้านเก่าเก่าเรา ตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อแม่พี่น้องพาเฮ็ดพาสร้างมาล่ะครับ คอนเทนต์ของผม อีสานมาอยู่ต่างแดนต่างบ้านต่างเมือง ครับ เฮ็ดอิหยังบ่ว่าสิเฮ็ดไอ้ คอนเทนต์อิหยังก็สู้ๆไปนำกันนะครับเด้อ เอาสิ่งที่เจ้าของถนัดล่ะพี่น้อง เอาที่เจ้าของเฮ็ดได้ มีความสามารถมีความไอ้อิหยังงัดออกมาโลด คือกันกับผมผมก็สิพยายามงัด ความสามารถที่ว่ามันถูกมันควรที่ว่าไอ้อันนี้มา เฮาเป็นอิหยังเฮาอิหยังเฮามาเฮ็ดสู่พี่น้องฟังแลกเปลี่ยนความรู้ หรือไอ้ เป็นแนวทางให้พี่น้องแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดความอิหยังกัน ใส่ให้มันเต็มสู้ๆไปนำกันพี่น้อง เฮาได้สู้มาถึงขนาดนี้เฮาต้องสู้เฮาอัดให้มันเต็ม เป็นกำลังใจให้สู้ทุกคนนะครับสู้ๆครับ หนุ่มอุบลคนชุมพรจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ